สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ นะวิชาเกจิแห่งสยาม สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านที่เข้ามา ติดตาม วิดีโอ ของผมวิชาเกจิแห่งสยาม นะครับขณะนี้เป็นเวลา ตีสี่สามสิบเก้านาที นะครับ ผมอยู่ที่ อำเภอ คำตะกร้าจังหวัดบึงกาฬ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งอยากจะเล่า เล่าให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบ นะครับว่าเมื่อวานนี้ผมได้เดินทาง มาถึงในเวลาประมาณสักสิบ หกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็น ก็แวะซื้อ ผลไม้นะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะผลไม้ที่เรารับประทาน ไม่ว่าจะเป็น ส้มก็มีการเคลือบผิว นะครับนี่ครับส้มนะ ก็เป็นส้มนะที่ผมซื้อมานะเขาเคลือบผิวน้ำมันเลยนะครับมันเลยเสร็จแล้วเนี่ยผมดูแล้วว่ามันแปลกๆผมก็เลยนะผมก็เลย เอาไปแช่น้ำไว้ นะครับนี่สดจากไร่นะ อ่า สดจากไร่แต่ผิวเนี่ยเห็นไหมครับทำไมมันถึงได้ขาว ผมไปแช่น้ำ ผมแช่น้ำไว้ทั้งคืน นะครับนี่ซื้อมาลองซื้อมาแค่หนึ่งโล นะครับ หนึ่งโลคราวนี้ว่าพอแช่น้ำแล้วนี่นะฮะ นี่นะครับผมงงฮะเพราะว่าผิวเนี่ยมันมัน นะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการจะรับประทานผลไม้ นะฮะเราต้องระมัดระวังอย่างมาก นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเอา ผลไม้เนี่ยไปชุบสาร บางอย่างเพื่อให้ผิวเนี่ยสด นะครับ เพื่อให้ผิวสดจะได้มีอ่าเรียกว่าอายุที่ยืนนาน นะฮะอันนี้เห็นกับเจอมากับตัวเลยนะอันนี้น่าจะเคลือบคล้ายๆกับที่แว็กให้มันๆนะครับเนี่ยผิวเป็นอย่างนี้ นะครับปกติแล้วเนี่ยส้มเนี่ยนะผิวมันจะแห้ง นะครับธรรมชาติเนี่ยผิวมันจะแห้งพอถึงเวลานะนะฮะพออยู่นานไปนะมันก็ อ่าเรียกว่า จะเหี่ยวนะฮะ ก็เหมือนกับคนนะครับ นะตอนสมัยหนุ่มมันก็ยังเต่งตึงผลไม้ก็เช่นกัน นะฮะแต่พอแต่พอเวลานานไปคนเราก็ผิวเราก็จะเหี่ยวก็แก่ใช่ไหมครับ อ่ากล้ามเนื้อมันก็จะหมดมันก็จะเหี่ยว นะฮะไม่แข็งไม่ตึง อันนี้ก็เช่นกัน นะฮะผลไม้ก็เช่นกันมีอายุนะฮะ นะตั้งแต่เป็นผลมาแล้วนะจนถึงสุก นะมีอาการแล้วก็จนแก่ นะเหมือนมะม่วงเห็นไหมยิ่งแก่ยิ่งหวานเหลืองถ้าเกิดว่ายังไม่แก่ก็จะเขียว นะอันนั้นคือธรรมชาติ แต่ปัจจุบันนี้นะธุรกิจการค้า นะเขาใช้ เนี่ยเคลือบ นะตรงนี้อยากจะนำเรียนว่าการซื้อ นะครับ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยครับ นะฮะหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ นะไอ้ส่วนที่ผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ไปดูผมเห็นว่าเออผิวมันยังสดเออส้มมันเนี่ยเราดูผิวแล้วมันยังสดแล้วก็เออมันตึงเนาะ เราก็เลือกมานะแต่พอเวลา มาเข้าที่พักจะแกะกินเอ๊ะทำไมมันแปลกๆมันมันๆนะฮะด้วยสายตาผมไม่ค่อยดี นะฮะสายตาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ก็เลย เอาไปล้างเอาไปแช่ นะเอาไปแช่ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นะแช่ไว้เนี่ยดูถุงฮะเนี่ยแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยพอตื่นขึ้นมาประมาณสักตีสี่นะตีสี่กว่าๆผมก็ลองมานี่เหมือนเป็นหมดเห็นไหมครับผิวมันจะขึ้นไข่อย่างนี้ นะ อ่าถ้าอย่างเงี้ยยังกินได้แต่ต้องดูตูดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยอันตรายไหม เออผมไม่รู้ว่าเขาเคลือบหรือว่า จุ่มเข้าไปเลยนะขัดผิวนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่ามันใช้จุ่มใช้แช่เราแค่สันนิษฐาน นะฮะ นะจริงๆมันต้องควรที่จะมีการผ่านอย.ไหม นะฮะ นี่ฮะแล้วดู นะฮะส่วนมากนี่ตูดนี่อย่างนั้นเห็นไหมครับ ผิวจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วสุดท้ายแกะมาแล้วนี่เขาบอก ดูผิวนี่เห็นไหมฮะถึงนี่เลย เห็นไหมครับนี่จากนี่ ถึงนี่เลย ปัญหาคือว่า ถ้าเกิด โอ้โหมันซึมเข้าไปถึงข้างในแล้ว นะมันซึมเข้าไปถึงข้างในแล้วไอ้ข้างในมันจะเป็นยังไง นี่กินแล้วแปลกๆพอกินเข้าไปแล้วมันแปลกๆนะอันนี้โลละสี่สิบนะ ผมซื้อมาที่ในตลาดคำตะกร้านี่แหละ นะ ไม่กล้ากินเลยครับ นะพอกินแล้วมันแปลกมันไม่เหมือนส้มที่ แฟนซื้อให้กินนะในตลาดผิวเขาจะไม่มีเคลือบ ไม่เคลือบแล้วกินเข้าไปแล้วรสชาติธรรมชาติไอ้นี่มันกินเข้าไปแล้วมัน เหมือนเหมือนมีกลิ่นยา <laughs> นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะสี่สิบบาท นะสุขภาพสำคัญกว่า นะครับไม่กล้ากินนี่ดูตูดมันอย่างนี้หมดเลย นะถ้าแกะมาก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเนี่ยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะพอแกะมาแล้วข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอันตรายครับ นะอันตรายนะ ดีนะครับผมซื้อมาแค่หนึ่งโล นะฮะซื้อมาหนึ่งโลเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินส้มตอนตื่นนอน นะครับชอบกินผลไม้นะพอตื่นนอนปั๊บเนี่ยผมจะต้องกินผลไม้ นะเพื่อ เรียกว่าทำลาย กรด นะให้มันเป็นด่างซะเออเอาผลไม้ไปล้าง นะครับให้สุขภาพมันดีขึ้น นะอันนี้ก็นำเรียนนำเรียนให้เป็นตัวอย่าง นะครับนำเรียนให้รู้ว่าชีวิตปัจจุบัน นะการดำรงชีวิตนะของ พวกเราในปัจจุบันเนี้ย นะครับมันมันมีอันตรายอยู่ทุกรอบด้านแม้แต่กระทั่งผลไม้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นอก หรือผลไม้ในประเทศเรา นะครับ เพราะอะไรเพราะผลประโยชน์ตัวเดียว นะฮะผลประโยชน์เข้าที่ไหนที่นั่นพัง คนที่เขารับประทานไปแล้ว มีผล นะฮะทำลายต่อสุขภาพ นะครับอยากจะฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมือง นะเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง นะครับตอนนี้ควรที่จะมาดูแล นะฮะหลักความเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องการบริโภค อาหาร ตรวจสอบตลาดต่างๆให้มีคุณภาพนะครับเหมือนกับน้ำมันก็เหมือนกัน นะฮะปัจจุบันนี้นะครับน้ำมันที่เราใช้ในรถ นะฮะปัจจุบันนี้ นะฮะบางปั๊มเนี่ย ผมเติมเข้าไปเนี่ยเหมือนมีแต่ลม นะเกแทบจะไม่ขึ้นเลย นะครับผมเคยเติมนะฮะน้ำมัน วิ่งมาจากทางเหนือ นะครับที่จะจากเชียงใหม่จะมุ่งเข้าสู่พิษณุโลก นะครับก็แวะผ่านไปที่ปั๊มแถบตรงไหนก็จำไม่ได้ละนะครับ เพราะอาจจะเติมเนี่ยเพราะว่าทางเชียงใหม่จะแพงพิษณุโลกจะถูกกว่าใช่ไหมยิ่งไกลยิ่งแพงเราก็ถ้าเติมกลับเราจะเติมทีละห้าร้อยนะเติมทีละห้าร้อยนะครับ นะปกติแล้วเนี่ยห้าร้อยมันก็จะได้ประมาณสักอ่าสิบห้า นะสิบห้าลิตร นะหรือมากกว่านั้นนะถ้าเกิดว่า พันหนึ่งก็จะได้ประมาณสักสามสิบลิตรหรือยี่สิบเก้าลิตรนะครับอย่างปัจจุบันเนี้ยเนี่ยผมเติมเอ่อเติมที่ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญนะดีเซลเนี่ย สามสิบสามจุดห้าสิบ นะประมาณ สามสิบสามจุดห้าสิบสาม นะ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า ถ้าเกิดเลยมาถึงนี่นะครับมาถึงบึงกาฬตอนนี้ สามสิบสามจุดหกเจ็ด นะ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้อยู่ที่บึงกาฬนะน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับนะถ้าเกิดว่าปั๊มไหนมีมาตรฐานเนี่ยนะฮะเติมมาเหมือนกัน สิบห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งพัน บาท ยี่สิบเก้า ลิตรนะฮะประมาณ ยี่สิบเก้า ลิตรนะครับก็จะวิ่งได้นะตามอัตราส่วนนะฮะว่ากี่กิโลต่อลิตรนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอลม นะฮะมีแต่ลมนะฮะแล้วก็น้ำมันเข้ามาน้อยมันจะลดลงไปนะฮะจาก ยี่สิบเก้า ลิตรมันไม่เต็มมันก็จะเหลือประมาณสัก ยี่สิบสี่ ลิตร ยี่สิบสาม ลิตรอะไรประมาณนี้ นะครับก็อยากจะฝากเตือนตรงนี้ด้วย นะครับนะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ ได้ทำการตรวจสอบให้มั่นเรียกว่าเอาให้ทั่วตรวจสอบให้ทั่วให้มั่นคงหน่อยนะเพื่อดำรงชีวิตนะประชากรนะของคนไทยในประเทศนะสุขภาพจิตตอนนี้นะครับบอกได้เลยโอ้โหสุขภาพจิตไม่ค่อยดี นะแล้วผลไม้แล้วก็อาหารการกินก็ กลับเป็นเรียกว่าโอ้โหการจะกินหรือว่ารับประทานอาหารซึ่งเป็นผลไม้ไทยของเรายังต้องมาเคลือบแคลงใจนะครับสี่สิบบาทไม่ใช่น้อยนะฮะแต่ก็ยอมสละนะเพื่อ อ่าดำรงชีวิตเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าชีวิตเรายังมีค่านะยังมีคุณประโยชน์ทำอะไรได้อีกมากนะต้องมาเสียกับสี่สิบบาทนะตรงนี้นะดูแล้วกันนะครับผลไม้นี้พอผมแช่น้ำแล้วผมรู้แล้วนะตรงนี้และยิ่งมาดูไอ้ตัวก้นตรงนี้อย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยมันขึ้นเน่าอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะน้ำยามไปเคลือบอยู่ในนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยเน่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ขัดแล้วมันน่าจะแช่ไว้แล้ว นะพอกินเข้าไปนะมัน ผิวส้มหรือเปล่า นะเข้าไปในอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะใยส้มหรือเปล่าปกติแล้วใยส้มเนี่ยนะเรากินเข้าไปมันก็จะไปช่วยนะเรียกว่าเกี่ยวกับการ กัดพวกเสมหะนะที่อยู่ในลำคอ นะแต่อันนี้ถ้ามีสารเจือปนอยู่แล้วมันกลายเป็นไปเพิ่มสารหรือเปล่า นะครับก็อยากจะนำเรียนตรงนี้นะให้พี่น้องนะคนไทยได้ทราบกันแล้วก็สิ่งสำคัญจะรับประทานนะครับดูผิวก่อนนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะฮะอย่าไปซื้อนะครับไอ้ผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย สายตามันไม่ดีนะ ไม่ได้เอาแว่นลงไปแล้วก็หยิบเออสังเกตจากความสัมผัสแล้วก็ผิวมันนะครับจะคิดว่าเออมันยังตึงอยู่นะตึงอยู่เราก็สามารถที่จะเออแกะได้เพราะส้มเนี่ย จะเลือกเอาที่มันแบบตึงๆนะเหมือนกับเนื้อมนุษย์หนุ่มๆตอนหนุ่มๆเนี่ยอ่าหนุ่มสาวเนี่ยมันยังตึงยังแน่นนะแบบนั้นแต่เราไม่ได้บีบนะคือสัมผัส นะถ้าบีบแล้วแม่ค้าด่าแน่นะนะเราก็สัมผัสรู้นะครับนะแต่พอมาสวมแว่นนะโอ้โหมันมันเป็นในนั่นเลย นะขึ้นมันเลย นะก็เลย มาฉุกคิดไอ้ตรงที่องุ่นที่ผมเคยไลฟ์สดแล้วก็ชี้แจงไปถึงเรียกว่า อยู่ได้ถึงเดือนกว่าเป็นเดือนนะคิดดูแล้วกันนะมันน่ากลัวขนาดไหนนะครับก็ฝากตรงนี้ให้กับพี่น้องนะโดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของผมวิชาเกจิแห่งสยามระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมวิชาเกจิแห่งสยามขอบคุณครับ